ฏิวัติแล้วคุณสุริยะใสกตศิลาหนึ่งในแกนนำพันธมิตรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์
อ่าฮะ
ลงตีพิมพ์คุณจตุพรพรหมพันธ์มาขยายความซ้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่เคยมีการปฏิวัติครั้งไหนเลยที่องคมนตรีจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเปิดเผยขนาดนี้พลเอกเปรมนั่งบัญชาการอยู่ที่บ้านสี่เสาและใช้อำนาจผ่านคมช.ในการที่จะสั่งการงานในบ้านเมืองตกลงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไทยเนี่ยมีบทบาทเข้ามามากน้อยแค่ไหนในการปฏิวัติแต่ละครั้ง
ไม่เคยเกี่ยวเลยนะฮะตอนที่ผมนี่โดยจริงๆแล้วผมกับท่านองคมนตรีและประธานองคมนตรีนี่เกือบจะไม่คุ้นเคยกันเลยนะครับในช่วงนั้น
ครับ
นะครับดังนั้นการที่ผมตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจในคราวนั้น
ฮะ
ถ้าเผื่อเราตัดสินใจผิดถามว่าใครจะช่วยเรา
อืม
นะครับมีอย่างเดียวก็คือคือ สุดท้ายก็คือต้องต้องถูกประหารชีวิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการตัดสินใจจากคนอื่นผมผมคิดว่าใครจะมาอยู่เหนือการบังคับ ในการที่เราจะทำอะไรไม่ได้นะครับเราเป็นตัวของเราเอง
ครับ อืม
มีความพร้อมหรือยังในการที่เราจะปกป้องประเทศชาติให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการที่รักษาประชาธิปไตย
ฮะ
อยู่ที่ตัวเราคนอื่นจะไม่เกี่ยวเลย
อืม
นะครับและยิ่งท่านประธานองคมนตรียิ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจการในการทำในวันนั้นเลยแม้แต่น้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาสังคมไทยตลบอบอวนไปด้วยคำถามที่ท่านเสนันถามให้บิ๊กบังตอบและบิ๊กบังก็ไม่ตอบแต่บิ๊กบังไม่ตอบเนี่ยเคยตอบมาแล้วฮะในรายการตอบโจทย์จึงย้อนกลับไปดูเทปเก่าเมื่อประมาณสองปีที่แล้วมาเปิดให้ท่านผู้ชมชมว่าบิ๊กบังตอบว่าอะไรและตอบโจทย์ก็จะคุยกันต่อละครับในประเด็นนี้เรื่องความจริงการปรองดองและทางออกของสังคมไทยท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญหกท่านที่จะร่วมตอบโจทย์กับเราในวันนี้นะครับท่านแรกเป็นรักษาการเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นเพื่อนนักเรียนกับคุณทักษิณชินวัตรตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจนั่นแหละครับท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องท่านที่สองเป็นอดีตรัฐมนตรีครับตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเลยในวงการรู้กันดีครับว่าทำงานเรื่องการปรองดองทั้งในทางแจ้งและในทางลับพยายามมาโดยตลอดครับกับคุณวัฒนาเมืองสุขท่านที่สามเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติคมช.ด้วยท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ท่านที่สาม เป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนฮะแล้วอยู่ในคอปแล้วก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายด้วยกับคุณสมชายหอมละออครับ ท่านต่อไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้รับเลือกจากกรุงเทพมหานครทำเรื่องทุจริตยาต่อต้านการแปรรูปการไฟฟ้าต่อต้านการแปรรูปปตทรู้จักกันดีครับคุณรสนาโตสิตระกูลครับท่านสุดท้ายเป็นนักหนังสือพิมพ์เป็นนักคิดนักเขียนก่อนที่จะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับคุณคำนูนสิทธิสมานสวัสดีทั้งหกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอเริ่มที่คุณวัฒนาก่อนครับน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ตกลงเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
ก็สถานะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
ครับ
ครับ
ใครอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
ไม่อยากรู้ฮะ
รู้ไหมฮะ
ไม่ทราบครับแล้วผมคิดว่าความจริงบางเรื่องเนี่ยการรู้ไปแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ทราบจะรู้ไปทำไม
ครับ
นะครับ เพราะแล้วโดยเฉพาะเรื่องของคำว่าการปรองดองหลายท่านจะบอกว่าความจริงเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
แต่กระบวนการหาความจริงเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ถามกันกลางที่สาธารณะนะฮะ
ฮะ
เขามีคณะกรรมการกลางในการตรวจสอบค้นหาความจริง แล้วก็จะรู้ว่าความจริงอะไรควรจะเปิดเผยหรือไม่ควรเปิดเผยอันนี้เป็นหลักการปรองดองทั่วโลกเขาใช้กัน
ครับ
นะครับไอ้ความจริงที่หากันกลางเวทีสาธารณะไม่มีที่ไหนในโลกก็ทำกันนะ
แล้วเสนันนึกยังไงฮะถึงมาถามหาความจริงในที่สาธารณะอย่างนี้ฮะ
คุณเชิญท่านมาข้างหน้าให้ท่านมาตอบโจทย์นะ
ครับ เดาใจไม่ถูกใช่ไหมฮะ
เดาใจไม่ถูกครับผม
ถามคุณคำนูนต่อดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฮะ
เกิดการรัฐประหารแล้วก็เหตุผลที่คณะรัฐประหารอ้างอิงก็คือแถลงการของคณะรัฐประหารฉบับที่หนึ่ง ซึ่งมีเหตุผลสี่ประการ
ครับ
โดยนัยยะของผมเนี่ยใครจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่อะไรเนี่ย อาจจะไม่เป็นประเด็นเท่ากับว่า เหตุผลของการรัฐประหาร เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับการปรองดองครับ คือการปรองดองในขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า พูดแต่เหตุการณ์หลังสิบเก้ากันยาสี่เก้าแต่ว่าไม่ได้พูดด้านเหตุการณ์ก่อนสิบเก้ากันยาสี่เก้าถ้าเราจะปรองดองกันทุกฝ่ายเนี่ยต้องพูดถึงก่อนและหลังสิบเก้ากันยาสี่เก้าอะไรดีอะไรเสียแก้ตรงนั้นครับ
ครับ
ครับ
ครับท่านบุญสร้างตกลงพลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมครับในเหตุการณ์การปฏิวัติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ก็ผมก็คงต้องซ้ำที่เคยพูดนะครับ
ครับ
คือไม่เคยทราบว่า ท่านเกี่ยวข้องนะครับ
ฮะ
นะฮะ ผมว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องจากบุคสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วก็ บุคคลที่เชื่อถือได้ ก็ยืนยันเช่นนั้นครับผมผมไม่คิดว่าท่านเกี่ยวข้อง
ครับ และทำไมพลเอกสนธิถึงไม่ตอบคำถามของเสนันในวันนั้นฮะทั้งๆที่เคยตอบมาแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องพอจะเดาใจท่านได้ไหมฮะ
รู้สึกว่า บางทีเขาก็ไม่ได้ตอบถึงกับขัดแย้งกันเพียงแต่ว่าในวันที่ ในอดีตนะเขาตอบชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องครั้งหลังรู้สึกว่าไม่ค่อยตอบชัดเจนแต่ไม่ได้ตอบว่าเกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ ครับ
รู้สึกผมรู้สึกอย่างนั้นนะเท่าที่ผมทราบ
ครับ ครับท่านเลขาตกลงเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบเก้าใครเกี่ยวใครไม่เกี่ยวฮะ
ครับในวันที่สิบเก้าหลังจากปฏิวัติแล้วนะครับในวันนั้นนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรุนแรง
ครับ
ก็คือทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้อย่างชัดเจนนะครับมีการเลือกข้างกันอย่างชัดเจนว่าใครอยู่ข้างไหนฝ่ายไหนอะไรต่างๆสิ่งต่างๆที่กล่าวหาก็ตามไม่ได้กล่าวหาก็ตามต่อเกี่ยวข้องในการปฏิวัตินั่นนะครับ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อเวลาที่ผ่านมานั้นไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยว่าเหตุผลปฏิวัตินั้นเป็นความผิดหรือมีข้อกฎหมายที่ผิดอย่างชัดเจนนะครับนี่สิ่ง ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนปฏิวัติเนี่ยในทางผู้มีอำนาจเขาอาจจะมองว่าประชาชนเนี่ยนะครับค่อนข้างจะด้อยได้การศึกษาไม่มีความรู้ในระบบประชาธิปไตย แต่หลังจากมีการปฏิวัติแล้วเนี่ยเป็นการชี้ชัดได้เลยครับว่าประชาชนไม่ได้โง่อย่างที่ใครต่อใครคิดประชาชนนั้นมีความคิดทางการเมืองอยู่ในส่วนตัวอยู่แล้วแต่โอกาสที่เขาจะแสดงนั้นมันไม่มีเมื่อมีโอกาสแสดงจากนั้นเขาได้แสดงนะครับในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิต่างๆหลังการปฏิวัติเป็นเหตุให้เกิดการแตกแยกเราถึงหาความจริงในการปรองดองในครั้งนี้ครับ
ครับท่านเลขาเชื่อไหมฮะว่าในการปฏิวัติเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บิ๊กบังและคณะคมช.ทำเองเพียงลำพังโดยไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรับรู้ด้วยเลย
ในส่วนที่ท่านพลเอกสนธิได้พูดไปนะครับไม่ว่าจะพูดไปในอดีตหรือพูดปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่ท่านพูดเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ข้องแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับประชาชนในประเทศนะครับเข้าใจรับรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ครับอยู่ที่ว่าการรับความจริงหรือไม่รับความจริงหรือจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจงพูดหรือไม่พูดเมื่อท่านพูดบอกว่าท่านทำด้วยตนเองรับผิดชอบสิ่งนี้คือท่านต้องรับผิดชอบต่อไปครับ
ครับ ครับคุณรสนาเกิดอะไรขึ้นครับสิบเก้ากันยา
ก็เกิดการรัฐประหารเนี่ยดิฉันเองที่จริงได้รับเลือก เป็นสมาชิกวุฒิสภาปีสี่เก้านะ
ครับ
แต่ก็จริงๆก็ถูกกลั่นแกล้งร้องเรียนพอเขาเริ่มยกคำร้องทิ้งก็ดันปฏิวัติซะนี่
ฮะ
ดิฉันก็เลยไม่ได้เป็นสวปีสี่เก้า
ครับ
นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ดิฉันก็คิดว่าที่จริงคำถามที่ถามว่า มีใครอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่าเนี่ยดิฉันเองไม่ได้สนใจนะคะ
ครับ
ดิฉันก็คิดเช่นเดียวกันค่ะว่า ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของการปรองดองต่อไปนี้เนี่ย ซึ่งดูเสมือนว่าเราพยายามทำให้ความขัดแย้งนั้นเป็นความขัดแย้งของบุคคล แทนที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องของประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันที่รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยถูกตั้งคำถามเยอะแล้วก็จริงๆเกิดจากสาเหตุในการขายหุ้นให้เทมาเซกซึ่งยังคิดว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ประชาชนเนี่ยรับไม่ได้แล้วลุกขึ้นมาในการที่จะคัดค้านต่อต้านจนเเกิดอาการที่มีลักษณะว่ารัฐบาลจะเข้ามาปราบ
ครับ
แล้วก็อย่างคุณบิ๊กบังนะฮะท่านพลเอกสนธิ ก็ลุกขึ้นมาปฏิวัติซึ่งดิฉันเองต้องยอมรับเลยนะว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติดิฉันถือว่าในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ามันล่อแหลมกับการที่ประชาชนจะถูกปราบโดยรัฐบาลแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าหากวันนั้นเนี่ยไม่มีการฉวยโอกาสในการทำรัฐประหาร ประชาชนจะเติบโตมากกว่านี้และประเทศชาติในเวลานี้จะไม่เกิดการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายจนจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องการปรองดองอย่างวันนี้
ครับ ครับขอกลับมาที่คุณวัฒนานิดนึงคุณรสนาเปิดประเด็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลก่อนที่จะถูกปฏิวัติคุณวัฒนามองเรื่องนี้อย่างไรฮะ
ครับ ก็ มันมีองค์กรมีกระบวนการที่ดำเนินการได้อยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องปฏิวัตินะครับ
ครับ
แล้วเรื่องที่สองตอบพี่รสนานะครับว่าผมเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยในขณะนั้น ไม่เคยมีความคิดเรื่องปราบประชาชน รัฐบาลผมถือว่าชีวิตประชาชน มีคุณค่ากว่าเสถียรภาพรัฐบาลเราไม่ทำฮะ
ฮะ
รัฐบาลไม่เคยมีความคิดเลยในวันนั้นไม่มีความคิด
ไม่มีอยู่เลย
ไม่มีครับไม่มี
แต่เหตุผลหนึ่งที่พลเอกสนธิหรือว่าบิ๊กบังให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดก็คือว่าทราบว่าวันที่ยี่สิบอาจจะมีการจัดกำลังกันแล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้น
อาจจะเกิดการปะทะระหว่างมวลชนผู้สนับสนุนนะครับแต่รัฐบาลไม่เคยมีความคิด
ครับ ครับ ครับ
และตรงนั้นก็จริงไม่จริงก็ไม่เป็นไรไม่ทราบนะฮะ
ครับทีนี้จะถามท่านพลเอกบุญสร้างต่อว่าตกลงมันมีข้อมูลนี้อยู่ไหมฮะเพราะว่าบิ๊กบังอ้างตลอดว่าจะมีการปะทะกันในวันที่ยี่สิบจึงลงมือปฏิวัติในวันที่สิบเก้ากันยายน
ข้อมูลก็ที่ฟังฟังกันดูตามตามช่องต่างๆนะฮะแค่นั้นนะผมไม่ทราบอะไรมากกว่านั้นนะฮะ
ฮะ ฮะ
จะต้องถามท่านโดยตรงท่านพลเอกสนธิ
ครับได้คุยกันไหมฮะหลังหลังจากที่ปฏิวัติแล้วไปเป็นคมช.ด้วยกันมีโอกาสได้นั่งคุยกันไหมฮะ
ผมว่าผมว่า ก็ไม่ได้คุยกันละเอียดไอ้ อะไรนะขุดคุยอะไรมาอย่างนั้นไม่ได้ถามกันนะฮะ
ครับ
ผมพูดจริงๆก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ
ครับ
ว่าเรื่องมันเกิดมายังไงแต่เขาก็พูดตามที่เมื่อกี้ก็ ดูเหตุการณ์ในอดีตที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้เขาก็รับผิดชอบเต็มที่นี่ครับ
ฮะ ครับ ครับ
ไม่ได้ไปอ้างใครทั้งสิ้น เขาทำอย่างนี้เ, เรื่องการปฏิวัติเนี่ยใครสั่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะคำสั่งเหล่านี้ไม่ต้องปฏิบัติตาม นะฮะถ้าเขาปฏิบัติตามเขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
โดยส่วนตัวท่านรู้เรื่องการปฏิวัติจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่ฮะ
ผมทราบตอน ตอนที่คนทั้งหลายทราบกันนะ
คือรู้พร้อมกับชาวบ้านเหรอฮะ
เพราะชาวบ้าน
ไม่ทราบก่อน
ไม่ทราบมาเลย
ตกลงปิดความลับกันดีมาก
อ้าวดีมากผมไม่ทราบเรื่องไม่มีอะไรนะไม่มีวี่แววเลย
พวกพวกเดียวกันเองก็ไม่บอกเลยเหรอฮะ
โอ้ยไม่ไม่ทราบครับ
ครับ คุณสมชายฮะตกลงเราคุยกันมาเพื่อเปิดประเด็นเนี่ยสังคมไทยควรที่จะแสวงหาความจริงก่อนที่จะปรองดองหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรจะไปแตะความจริงเพราะว่าเมื่อแตะความจริงก็กลายเป็นประเด็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วครับ
คือผมคิดว่าคงต้อง ค้นหาความจริงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทัศนะของคนเนี่ยเกี่ยวกับการปฏิวัติวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก
ครับ
แต่ว่าแทนที่จะไปคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังอย่างไรเนี่ยควรจะพิจารณาเรื่องสาเหตุความเป็นมานะครับของการปฏิวัติและผลของมันมากกว่า
ครับ
และถ้าทั้งสองฝ่ายที่ขัดแย้งกันเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ตรงกันเนี่ยผมคิดว่า นะครับก็จะสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะครับมากกว่าที่ไปขุดคุยนะครับในประเด็นที่ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้างเพราะจริงๆแล้วกระบวนการของการปฏิวัติเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางการเมือง
ครับ
นะครับจริงๆตัวบุคคลอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากเท่าไหร่ นะครับแต่เป็นเรื่องทางสถาบันต่างๆในทางการเมืองและสถาบันต่างๆในทางสังคมเนี่ยมากกว่า
ครับ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยสังคมควรจะเข้าใจนะครับเรื่องการปฏิวัติเพราะว่ามีทัศนะที่ต่างกันมากบางคนบอกว่าการปฏิวัติวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยเป็นการทำลายประชาธิปไตยแต่บางคนบอกว่าเป็นการปฏิวัติที่ ไม่เสด็จคือคือยังทำไม่เต็มที่ยังทำไม่ที่สุดเนี่ยต่างกันคนละขั้วเลยนะครับทำอย่างไรจะให้คนในสังคมเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เนี่ยตรงกัน
ครับ คุณคำนูนตกลงสังคมไทยควรจะรู้ความจริงไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบเก้ากันยา
คือความจริงเรื่องเบื้องหน้าเบื้องหลังของ เชิงปัจเจกเนี่ยคงไม่สำคัญเท่ากับเนื้อหา
ครับ
คือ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 ผมใฝ่ฝันเห็นรายงานของคอปที่จะพัฒนาไปคือรายงานของคอปล่าสุดเนี่ยที่พูดถึงคดีซุกหุ้นปีสี่สี่เนี่ยผมว่าเริ่มเริ่มเข้าเขาแล้วล่ะแต่คราวนี้ก็คือ มันก็ต้องมีการแสวงหาความจริงว่ามูลเหตุสี่ประการนั้นมันมีอยู่จริงใช่หรือไม่ แต่ว่ามีอยู่จริงจะเป็นจงใจหรือผิดพลาดหรือไม่ตั้งใจอะไรก็สุดแท้แต่นะฮะแต่ว่าเราต้องบอกว่า ก่อนปฏิวัติเนี่ยบ้านเมืองไม่ได้สมบูรณ์พูนสุขไม่ได้ดีเลิศแล้วการปฏิวัติมาทำลายทุกอย่างแต่ว่า ก่อนการปฏิวัติเนี่ยมันก็มีความไม่ดีไม่งามบางอย่างหรือหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าอาจจะเป็นการแก้ปัญหาด้วยความไม่ดีไม่งามอีกอย่างหนึ่งถ้าทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับกันในประการนี้เป็นความจริงเบื้องต้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ยอมรับความผิดของตัวเองแล้วก็มุ่งเดินไปข้างหน้าเนี่ยความปรองดองมันถึงจะเกิดขึ้นครับ
ครับคุณวัฒนาพยายามทำเรื่องปรองดองมาโดยตลอดตกลงความพยายามที่จะปรองดองเนี่ยมันต้องลืมเหตุการณ์ในอดีตหรือว่ามันต้องจำแล้วสะสางความจริงออกมาฮะ
คือกระบวนการค้นหาความจริงมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ดูว่าความจริงอะไรที่เปิดเผยแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการปรองดองทั่วโลกก็ใช้หลักการนี้นะครับ
ครับ ครับ
บางเรื่องพูดมาแล้วเนี่ยแทนที่จะคุยกันได้วงแตกเนี่ยก็ไม่ควรจะไปพูดไม่ควรจะเปิดเผยตอนนี้คำว่าการปรองดองในในในบริบทที่เรากำลังทำเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเราไม่ต้องการที่จะไปฟอกความผิดให้กับใคร
ครับ
นะครับกระบวนการปรองดองเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะทำคือเอาเส้นของความถูกต้องไปขีดกับมัน ถนนที่ไปสู่ความปรองดองต้องเป็นถนนที่ปูด้วยคำว่าหลักนิติธรรม
ครับ
ต้องหายใจเข้าหายใจออกเป็นหลักนี้นะครับคนที่เป็นนักกฎหมายต้องเข้าใจคำนี้ให้ดีนะครับนิติธรรมเนี่ยเป็นคำที่เป็นคำที่เป็นสากล นะครับเสมือนสูตรทางเคมีเช่น E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ยมันเถียงกันไม่ได้นะครับอะไรที่เป็นไปตามหลักนิติธรรมหรือไม่ตอบได้ด้วยด้วยกระบวนการนี้
ครับท่านเลขาตกลงสังคมไทยควรจะรู้ความจริงหรือว่าควรจะลืมหรือว่าควรจะเปิดเผยบางส่วนเพื่อให้การปรองดองเดินหน้าต่อไปได้ฮะ
เหตุการณ์ปฏิวัติในวันที่ สิบเก้า กันยานะครับ ประชาชนสังคมไทยต้องควรจดจำเอาไว้
ครับ
นะครับ เมื่อจดจำแล้วก็ศึกษาค้นคว้าหาความจริงที่มันเกิดขึ้น เมื่อมีความจริงที่เกิดขึ้นรู้เรื่องเรียบร้อยแล้วนั่นนะครับ เรามาศึกษาต่อแนวทางในการแก้ไขหรือแนวทางในการปรองดอง เพื่อค้นหาความจริงกันแล้วทุกฝ่ายต้องมาร่วมกันในการปรองดอง ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ร่วมฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เห็นด้วย ความปรองดองก็ไม่เกิด เพราะความปรองดองจะเกิดได้เมื่อเข้าใจปัญหา รู้ปัญหาความจริงคืออะไรแล้ว ก็คือมีการปรองดองและพูดคุยหาทางออกร่วมกันครับ
ครับท่านบุญสร้างตกลงสังคมไทยควรจะจำหรือควรจะลืมเหตุการณ์ในวันที่สิบเก้ากันยาควรจะรู้หรือควรจะไม่ต้องไปสนใจว่าใครอยู่เบื้องหลัง
ก็จำในเรื่องที่ควรจำนะฮะ
ครับ
รู้ในเรื่องที่ควรรู้ และเรื่องที่ควรจะลืมก็ลืมซะนะฮะแต่เรื่องที่ควรจะรู้บางเรื่องมันอาจจะรู้ยากก็ต้องชั่งน้ำหนักว่ามันจำเป็นต้องไปขุดคุยออกมาให้ปรากฏหรือเปล่าผมว่าไม่ค่อยจำเป็นแหละ
ครับ ฮะ
เพราะว่าน่าจะดูที่ส่วนรวมนะครับปัญหาส่วนรวมนี่คือบทเรียนที่สังคมไทยจะต้องแก้ไขในระยะยาวถ้าควรปฏิวัติทำไมถึงควรปฏิวัติ ถ้าหากไม่ควรทำไมถึงไม่ควร นะครับอันนั้น คนเราจะต้องสำเนียก แต่การไปค้นหา เฉพาะตัวบุคคลนั้นผมว่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นคอปต้องค้นไปแค่ไหนครับในเรื่องความจริงหรือว่าไม่ต้องค้นต่อละ
คือคือความจริงตลอดช่วง หก เจ็ด แปดสิบ ปีของประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันมีปมหรือมีตอเนี่ยที่สะดุดเนี่ยเยอะ
ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่เห็นด้วยที่เราจะลืมซะทีเดียว
ฮะ
นะครับผมได้สัมภาษณ์บางคนเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงในปีห้าสามเนี่ยที่มาที่เป็น activist ที่อีสานเนี่ย พูดไปถึงเรื่องครั้งถวิลอุดลเลยนะครับสี่รัฐมนตรีเขายังฝังใจอยู่
ครับ อืม ฮะ
นะครับคือปมเงื่อนเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าต้องเอาความจริงออกมาเหมือนกัน
ครับ
ไม่อย่างนั้นเราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้นะครับกรณีปฏิวัติสิบเก้ากันยานี่ก็เหมือนกันตอนนี้ยังมีคำถามอยู่คนส่วนหนึ่งบอกว่าการปฏิวัตินั้นยังจำเป็นและต้องมีต่อไป
ครับ
และคราวหน้าถ้าทำเนี่ยต้องทำให้สะเด็ดน้ำเลย
ฮะ
นะครับบางคนบอกว่า ยิ่งทำเนี่ยรับรองสงครามกลางเมืองแน่ คนสองฝ่ายเนี่ยนะครับจะต้องมาตกลงกันเข้าใจกันว่ายังจะยอมให้มีการปฏิวัติรัฐประหารอีกหรือไม่ในสังคมไทยซึ่งการจะทำตกลงกันหรือเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับหรือเป็นเป็นสัญญาประชาคมได้อย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการเข้าใจนะครับเหตุของการปฏิวัตินะครับเข้าใจผลของการปฏิวัตินะความเป็นมาเป็นไปของมันพอสมควรเสียก่อน
ครับ
จึงจะสามารถที่จะมีความเข้าใจตรงกันได้ว่าการปฏิวัตินั้นควรจะมีต่อไปได้หรือไม่ได้นะครับ
ครับทีนี้ที่เสนันมีคนก็ไปถามเสนันว่าตกลงไปถามคำถามสามข้อกับบิ๊กบังทำไมเสนันก็บอกว่ามันมีคนเอาไปโยงและตีความได้ว่าถ้าพลเอกเปรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็เกี่ยวกับอำมาตย์แล้วอาจจะโยงไปถึงสถาบันสร้างความโกรธชังเกลียดชังให้กับคนเสื้อแดงเป็นจำนวนมากถ้ายังไม่สามารถเคลียร์จุดนี้ทางการเมืองมันเดินต่อไม่ได้คุณสมชายมองไงครับ
คือเราต้องเข้าใจว่าการโฆษณาในทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหยิบประเด็นบางประเด็นเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ได้คำตอบแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่เป็นความจริงนะฮะ
ฮะ
อย่างเช่นใครอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นความจริงเพราะความเข้าใจเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่เข้าใจว่าใครเกี่ยวข้องบ้างเท่านั้น
ครับ อืมครับ
นะครับ มันเป็นมุมมองในทางการพัฒนาทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเลยทีเดียว
ครับคุณรส
ซึ่งสังคมไทยเนี่ย
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยไปติดในเรื่องวาทกรรมนะครับและอยู่นะครับในบ่วงนะครับวังวนของการโฆษณาในทางการเมืองมากกว่าที่จะช่วยกันค้นหาความจริงจริงๆ
ครับ ครับคุณรสนาตกลงสังคมไทยควรจำหรือว่าควรลืมควรรู้หรือก็ไม่ต้องไปใส่ใจว่าจะต้องรู้มาก
คือดิฉันคิดว่าอย่างนี้นะฮะว่าไอ้การรัฐประหารทุกครั้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเราเนี่ย ข้ออ้างที่จะสร้างความชอบธรรมคือรัฐบาลชุดที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันแต่ดิฉันไม่เคยเห็นนะฮะว่าการรัฐประหารแต่ละครั้งแล้วจะสามารถแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดอย่างที่พี่สมชายพูดว่าไอ้ปัญหาที่คนกลุ่มหนึ่งอาจจะมองว่าจำเป็น
ครับ
ต้องรัฐประหารแต่ต้องทำให้สะเด็ดน้ำอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไม่ได้เราสงคราม กลางเมืองเกิดแน่นองเลือดแน่
ครับ
สำหรับฉันเองฉันไม่เชื่อนะคะว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องเกิดจากการรัฐประหาร แล้วจริงๆไม่ควรจะรัฐประหารอีกแล้ว
ครับ
ควรจะเปิดทางให้ประชาชนได้เติบโตแต่ปัญหาที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่ากระบวนการใช้อำนาจเนี่ย มันมีลักษณะของการผูกขาดอำนาจมากเกินไปมันทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกหมดหวังดิฉันนึกถึงตอนปีสี่แปดนะฮะตอนที่ดิฉันฟ้องกรณีกฟผ.วันที่ศาลเนี่ย
ครับ
มีคำสั่งให้ชะลอการเอาหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์มีคนโทรศัพท์มาหาดิฉันว่า เขาเพิ่งรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองน่าอยู่ขึ้น
อืม
อันนี้แปลว่าอะไรฮะเราเคยบอกว่าเรามีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่เป็นรัฐธรรมนูญดีสุดในโลก แต่ในช่วงสี่ปีต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลไทยรักไทยนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยอยู่ทั้งในช่วงแห่งความกลัว ในช่วงการปราบปรามยาเสพติดช่วงที่คนเกิดความรู้สึกว่าไม่สามารถกระดิกกระเดี้ยทำอะไรได้ แล้วก็เมื่อวันที่ดิฉันฟ้องกรณีกฟผ.แล้วเพียงแค่ว่าศาลสั่งให้มีการชะลอ การนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ คนเนี่ยแสดงความดีใจร้องห่มร้องไห้ลุกขึ้นมาชัยโยโหหิวอันนั้นแสดงว่าอะไรฮะ
อืม
มันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยถ้ามีอำนาจมากเกินไปและทำให้คนเกิดความรู้สึกว่ามันมีการรวบอำนาจมีการขยายขอบเขตของการที่ทำให้คนอื่นไม่มีปากมีเสียงเดี๋ยวแค่อันนั้นเป็นความเสี่ยง
ครับ
แล้วเมื่อมีความเสี่ยงเมื่อประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองน้อยประชาชนก็อาจจะคาดหวังว่าให้ทหารมาปฏิวัติ ซึ่งการปฏิวัติแล้วเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้มันช่วยอะไรไม่ได้และดิฉันคิดเลยนะฮะว่าปีสี่เก้านั้นเนี่ยถ้าไม่เกิดรัฐประหารเวลานี้ประชาชนจะเติบโตมากกว่านี้
ครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณวัฒนาด้วยนะคะว่าณขณะนั้นยังไม่มีการแบ่งแยกเป็น กลุ่มเสื้อแดงและเสื้อเหลืองนะคะ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ย รัฐบาลยังไม่มีเครือข่ายของมวลชนที่ถูกสร้างขึ้นมาในภายหลังเพราะนั้นที่บอกว่ากลัวการปะทะกันเนี่ยไม่จริง แต่ว่า รัฐบาลจะปราบหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอาจจะเป็นข้ออ้างของคมช.ที่ลุกขึ้นมาทำรัฐประหาร
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้บ้านเมืองถอยหลังและดิฉันยอมรับว่าเป็นการที่ทำให้บ้านเมืองถอยหลังนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดการแตกแยกแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องคมช.อย่างเดียวอันนี้ต้องพูดกันต่อไปว่าไอ้สิ่งที่มันไม่หยุดเพราะคุณทักษิณไม่หยุด
อืม
ถ้าคุณทักษิณหยุดการปรองดองจะเกิดขึ้นการปรองดองต้องไม่ใช่เป็นการปรองดองระหว่างนักการเมืองที่พยายามจะสร้างภาพว่าให้มาปรองดองกับฝ่ายอำมาตย์
ครับ
ยังคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วเวลานี้ต้องบอกนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยได้เสียงข้างมากคุณบริหารประเทศไปไม่มีใครมีปัญหากับคุณ แต่เมื่อจะมีปัญหาเพราะคุณต้องการที่จะปลดล็อกเอาคุณทักษิณกลับใช่หรือไม่
ครับ
แล้วก็ไม่ว่ากระบวนการทั้งหลายในการแก้รัฐธรรมนูญรีบร้อนจะเอาเข้ามาพรุ่งนี้ก็จะเอาเรื่องไอ้อะไรนะปองไอ้การรายงานของอะไรเนี่ยเข้ามา
ครับ
ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบพยายามลักไก่เข้ามานะเพราะว่าดิฉันเองก็เพิ่งเห็นเอกสารวันนี้ว่าจะเอาเข้ามาเสนอในช่วงของเอ่อนิติบัญญัติ ซึ่งก็กำลังจะหมดวาระไอ้กำลังจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ยจะรีบร้อนอะไรกันขนาดไหน
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยดิฉันคิดว่าทำให้สังคมไม่ไว้วางใจ
ครับคุณวัฒนาเชิญฮะหลายประเด็นมาก
ไม่ไม่ได้รีบร้อนหรอกครับมันก็เป็นกระบวนการที่ดำเนินการไปตามปกตินะครับคือเราได้มีคณะกรรมาธิการนะครับว่าด้วยเรื่องของความปรองดองขณะนี้กรรมาธิการเนี่ยทำงานเสร็จ
ครับ
หน้าที่กรรมาธิการเสร็จแล้วก็คือรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรที่เขาตั้งเรา นะครับบังเอิญมันติดสมัยเป็นสมัยประชุมนิติบัญญัติ นะฮะการที่จะเข้าไปรายงานได้ก็ต้องขออนุญาตรัฐสภา ก็มาขออนุญาตรัฐสภาบังเอิญเขามีการประชุมเราประชุมเสร็จแล้วก็เลยเข้า เข้ามาขออนุญาต
ครับ
ส่วนเขาจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนี่ รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เพราะเสียงของรัฐบาลเนี่ยน้อยกว่านะครับต่ำกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมอย่างแรกนะครับ
ครับ
อย่างที่สองสิ่งที่จะต้องตอบโจทย์สิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยจนนำไปสู่ว่าควรปฏิวัติหรือไม่ควรปฏิวัติเนี่ยวันนี้เราควรมาช่วยกันวางกติกาประเทศ
ฮะ
นะครับ ขณะขณะนี้การแก้รัฐธรรมนูญนี่คือคำตอบ เราต้องยอมรับแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้ไม่ได้ที่สุด ฉบับหนึ่งของโลก ผมต้องการเห็นดุลยภาพทางการเมืองที่สำคัญขององค์กรสามองค์กร นะครับเพราะถ้าองค์กรทุกองค์กรสามารถที่จะมีดุลต่อการตรวจสอบได้แล้วเนี่ย ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ได้
ครับ
นะนั่นนั่นจะตอบโจทย์นะครับว่าถ้าทุกองค์กรเนี่ยสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วเนี่ย ประชาชนไม่ต้องออกมาบนถนนสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราอยากเห็น นะครับแน่นอนกติกากฎเกณฑ์ใดที่ทำไว้ต้องมีคนที่ได้ประโยชน์แล้วก็พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้มันไปสู่ความเป็นกลางแต่ผมว่าบ้านเมืองมันจะปรองดองได้อย่างแรกเนี่ยนะครับเอาความถูกต้องใส่กับมัน
ครับ
อะไรที่ทำมาไม่ถูกต้อง คำว่าไม่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ถูกต้องในสายตาผมนะครับ เอาสายตาของประชาคมโลกก็ได้ฮะบอกว่าอันนี้ถูกไม่ถูกและเอาความถูกต้องขีด ถ้าแบบนี้เนี่ยมันเดินกันได้
ครับ
เราไม่ต้องการช่วยใครครับ
ครับท่าน
เราต้องการ
ครับ
การแก้ความถูกต้อง
ครับครับท่านผู้ชมฮะกำลังคุยกันเข้าด้ายเข้าเข็มครับพรุ่งนี้จะกลับมาคุยกันต่อว่าถ้าจะปรองดองและจะนิรโทษกรรมให้กับคดีการเมืองทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งนิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณชินวัตรบ้านเมืองจะเดินต่ออย่างไรวันนี้ผมภิญโญไตรสุริยธรรมาแขกรับเชิญหกท่านลาไปก่อนพบกับตอบโจทย์วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ